สวัสดีค่ะ มีไพ่3ใบให้เลือกนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า หัวข้อวันนี้ก็คือ คุณจะได้รับ พลังความพิเศษในเรื่องอะไรในระยะนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ใบที่1นะคะ คุณจะได้รับพรสวรรค์ คืออยากทำเรื่องอะไรนะคะ ให้คุณลงมือได้เลยค่ะ ระยะนี้คุณจะประสบความสำเร็จ ใบที่2นะคะ คุณจะมีความมั่นคงค่ะ ความมั่นคงได้เริ่มกับคุณแล้ว หรือไม่คุณอาจจะได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ใบที่3นะคะ ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือร้ายนะคะ อาจจะดีก็ได้ ร้ายก็ได้ แต่ต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอน ขึ้นอยู่กับบุญที่คุณทำมา และนี่ก็คือคำทำนายวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ